สวัสดีครับเจาะเหล็กทีเอ็นมวยไทยยิมครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วันครับ
เกือบเดือนได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ทีเอ็นมวยไทยยิม
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่ง
ก็พี่ๆในค่าย
พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
21ครับ
สูงเท่าไหร่
169
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
53ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับศิลลักษณ์นะ ยังไม่เคยต่อยกันมั้ง
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ก็มีบ้าง
เขามวยสไตล์อะไรที่เราดูมา
ก็บูครับ
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตาม
ต่อยตามสไตล์เราไปเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้เข้าเวทีเดียว
ครับ
ล่าสุดเราต่อยที่ไหนมา
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ธีรพัฒน์ครับ
เปมั่ง
ชนะน็อกครับ
ชนะต้องไปด้วยเวทเท่าไหร่ครับวันนั้นต่อยอยู่
110ครับ
110วันนี้ต่อย109 เมื่อเช้าชั่งแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ เกินจุดแปดครับ
จุด8ก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่าย
ครับผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็2-3 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
100 กว่าไฟ
คนจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากชาวน่านเพชรบูรณ์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ